ในบรรดาพระขุนแผนของเกจิอาจารย์ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าพระขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แต่น้อยคนนักที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวจริงๆของพระขุนแผนพรายกุมาร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีข้อถกเถียงกันไม่รู้จบ เกี่ยวกับประวัติการสร้างพระขุนแผนพรายกุมารของหลวงปู่ทิมอิสริโก พ.ศ. 2493 ได้มีการค้นพบหญิงสาวตายทั้งกลมที่วัดละหารใหญ่ ที่สำคัญได้เสียชีวิตลงเมื่อวันเสาร์และกำหนดเผาหรือฝังในวันอังคาร ตามตำราโบราณพอดี ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร หลังทราบข่าวหลวงปู่ทิมอิสริโก พระเถระที่มีชื่อเสียงเรื่องสมุนไพรรักษาโรค หรือพระหมอยาที่มีถิ่นพำนับอยู่ในป่าตามสภาพของวัดละหารไร่ ณ เวลานั้นมีวัย 71 ปี ย่าง 72 48 พรรษาบวช ได้คำนวณการเกิดของทารกน้อย หากลืมตาดูโลกจะเกิดตรงกับวันอังคาร ปีขานพอดี ซึ่งก็ตรงตามตำรายิ่งขึ้นไปอีก โดยผู้เข้าไปทำพิธีขอร่างพ่อพลายน้อย จากแม่ที่ตายทั้งกลมในครั้งนั้น คือโยมสายแก้วสว่าง ลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่ทิมกับสามเณรสาคร ต่อมาคือหลวงพ่อสาคร อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองกลับ สาเหตุที่โยมสายแก้วสว่างเลือกสามเณรสาครให้ไปด้วยกับตนเองนั้น ก็เพราะสามเณรสาครเกิดพ.ศ. 2481 ปีขานวันอังคาร มีอายุมากกว่าพ่อพลายน้อย หากได้กำเนิดมาเป็นทารกหนึ่งรอบ เท่ากับว่าเกิดปีขานวันอังคารเช่นกัน ดังนั้นจึงต้องพาสามเณรสาครไปช่วย ตามเคล็ดลับวิชา เสือย่อมไม่กินเนื้อเสือ และก็ทำสำเร็จได้พลายกุมารมาทำตามตำราพิธีโบราณทุกอย่างจนได้ ผงพลายกุมารหลวงปู่ทิมอันลือลั่นไปทั่วปฐพี ปีพ.ศ. 2505 ถึง 2515 คือระยะเวลาการสร้างพระผงพลายกุมาร หลังจากที่หลวงปู่ทิมอิสริโกมีวัยเกิน 80 ปี คือ 83 ปี เพราะหากยังมีอายุไม่ถึงพระพุทธเจ้าที่ดับขันธ์ปรินิพพานในวัย 80 พรรษาแล้ว หลวงปู่ทิมจะสร้างแต่ตะกรุดและเครื่องรางของขลัง เช่นปลัดขิกทำจากไม้แก่นคูนตายพลาย พระขันกฤษที่ทำจากไม้พญาดำดง ไม้ชนิดนี้ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปแล้ว โดยหลวงปู่ทิมให้ลูกศิษย์ไปนำมาจากดงพญาเย็น จังหวัดปราจีนบุรี ไปกลับโดยคาราวานเกวียน3 เล่ม ใช้เวลาประมาณเกือบ1 เดือน ไม้พญาดำดงที่นำมายืนต้นตายมาแล้วหลายร้อยปี ดงพญาเย็นแต่เดิมเรียกดงพญาไฟ ต่อมารัชกาลที่ 5 ทรงเปลี่ยนชื่อเรียก เพราะระหว่างสร้างทางรถไฟสายแรก กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ในปีพ.ศ. 2436 เกิดไข้ป่าและไข้มาลาเรีย รวมทั้งอหิวาตกโรค มีผู้คนที่บ้านปากช่องเขา หรือเขตอำเภอปากช่องในปัจจุบัน เสียชีวิตมากกว่า 1,000 คน จึงเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เย็นลง ผ้ายัน เสื้อยัน ธง ไม้แกะเป็นรูปสัตว์ อาทิ นกสาริกาคู่ ลิงแกะ เสือแกะจากกรามช้างน้ำ ชูชกแกะจากไม้คูนตายพลาย และพระปิดตาไม้ตับเต่าเป็นต้น โดยหลังจากทำผงพลายกุมารเสร็จ ท่านได้เก็บไว้โดยไม่ได้ทำอะไร เพราะมีความเชื่อว่ายังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะมีอายุเท่าพระพุทธเจ้าในวัย 80 ปี จนกระทั่งปีพ.ศ. 2503 หลวงปู่ทิมในวัย 81 ปี 57 พรรษาบวช ได้สร้างพระผงโสรสมหาพรหม เช่นพระปิดตา พระพิมพ์พระผงสุพรรณ พระพิมพ์สัตตนาเคเป็นต้น ปีพ.ศ. 2505 ถึง 2515 เริ่มต้นสร้างพระผงพรายกุมาร พิมพ์นางพญาเป็นพิมพ์แรกตามคตินิยมที่ต้องสร้างตัวแม่ขึ้นมาก่อน ถัดมาก็พระผงพรายกุมารพิมพ์พลายเพชรพลายบัว ต่อด้วยพระผงพรายกุมารพิมพ์ศิวลี ที่เป็นดำริสร้างของหลวงปู่ทิม หากมีไว้ครอบครองจะไม่อดอยาก หากินได้คล่องตัว และสร้างพระผงพรายกุมารพิมพ์เศียรโตเศียรเล็ก รวมทั้งพระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมาร ทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ที่โด่งดังทั่วประเทศในขณะนี้ แม่พิมพ์ของพระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโก แม่พิมพ์แรกหรือบล็อกแรกทำจากไม้ตะเคียนที่แกะพิมพ์โดยโยมสายแก้วสว่าง ต่อมาพัฒนาเป็นบล็อกหินมีดโกน บล็อกทองเหลือง บล็อกทองเหลืองแต่ง และบล็อกเหล็ก ส่วนผสมของมวลสารที่นำมาใช้กดพิมพ์พระขุนแผนพรายกุมารด้วยมือยุคแรกเริ่ม คือ เนื้อกระยาสารทผสมผงพรายกุมาร ซึ่งทำเฉพาะยุคแรกเท่านั้น เนื่องจากพิมพ์อักขระต่างๆบนองค์พระไม่ค่อยชัด ไม่สวยงามตามที่ตั้งใจ ต่อมาหลวงปู่ทิมได้คิดค้นการนำข้าวเหนียวสุกเสกน้ำข้าวมาผสมกับผงพรายกุมาร โดยมีกลวิธีที่จะให้กุมารทองได้อาศัยกินข้าวเหนียวสุกเสกเป็นอาหารไปตลอดอายุขัยที่หลวงปู่ทิมคาดคะเนไว้ว่า องค์พระจะมีความแข็งแกร่งคงทนอยู่ได้นานถึงพันปีเป็นอย่างน้อย หากไม่ตกแตกหรือถูกทำให้ชำรุดไปเสียก่อน ทั้งนี้หลวงปู่ทิมมองการไกลเรื่องสีขององค์พระที่ใช้น้ำว่านชนิดต่างๆมาผสมเพื่อความเป็นสิริมงคล มหานิยม มหาเสน่ห์ รวมทั้งเป็นสีประจำวันเกิด จึงได้นำว่านชนิดต่างๆมาคั้นน้ำผสมกับผงพรายกุมาร และเนื้อข้าวเหนียวสุกเสกรวมทั้งน้ำข้าว ถ้าหากอยากได้สีขาวก็ไม่ต้องผสมน้ำว่าน ใช้ผงพรายกุมารเดิมๆ แต่ถ้าต้องการสีแดงก็ผสมน้ำปูนกินหมาก สีชมพูผสมน้ำว่านสบู่เลือด สีเหลืองผสมน้ำว่านดอกทอง ซึ่งโยมสายไปเอาว่านดอกทองมาจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ว่านดอกทองนี้จัดเป็นมหาเสน่ห์นิยม หายากมาก สีเขียวผสมน้ำเถาวัลย์หลงและน้ำว่านขัดตามอน สีดำผสมว่านไพรดำ ว่านที่เชื่อกันว่ามีเทวดาปกปักรักษาว่านชนิดนี้ ส่วนองค์ที่มีสีทองนั้น หลวงปู่ทิมได้ให้ลูกศิษย์ไปขุดสายแร่ทองคำและสายแร่ทองแดงที่ถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนที่จะตำให้ละเอียดชุบน้ำมันงาพระเจ้าตากทาลงไปที่แม่พิมพ์ก่อนกดพิมพ์พระด้วยมือ ซึ่งนอกจากจะทำให้พระพิมพ์ขุนแผนพรายกุมารพิมพ์ใหญ่มีสภาพที่สวยงามดุจทองคำแล้ว ยังเป็นการถนอมเนื้อพระให้แกร่งอยู่ได้นานคงทนหลายร้อยปีจนถึงพันปีเลยทีเดียว หลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2515 เมื่อได้พิมพ์พระขุนแผนพรายกุมารทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตามจำนวนที่ต้องการ หลวงปู่ทิมได้สั่งให้ลูกศิษย์เลื่อยผ่าแม่พิมพ์ทั้งหมดเป็น4ชิ้นนำไปเก็บไว้ที่บ้านของลูกศิษย์ทั้ง4ทิศทั่วทุกภาคทั่วไทย เพื่อให้พระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมโด่งดังไปทั่วทั้ง4ทิศตามความเชื่อและตั้งใจของหลวงปู่ทิม วันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12ปีพ.ศ. 2515 หลวงปู่ทิมได้หยุดทำพระผงพรายกุมารที่เป็นวิชาไสยเวทด้านลึกลับ เพราะมีบัวผุดต้นเล็กๆผุดดอกขึ้นมาจากกระบะล้างหน้า นั่นหมายความว่าหลวงปู่ทิมท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอภิญญาหรือบรรลุอภิญญาเป็นพระอรหันต์ ท่านจึงเลิกทำพระผงพรายกุมารและได้นำดอกบัวผุดมาผสมกับว่านพรายดำปั้นเป็นพระพิมพ์พระปิดตาบัวผุดได้ทั้งสิ้น22องค์ พระพิมพ์นี้เป็นพระที่หลวงปู่ทิมใช้พกติดย่ามเวลาเดินทางไปปลูกเสกนอกสถานที่ที่มีวัดต่างๆเชิญเข้ามาอย่างไม่ขาดสายในปีพ.ศ. 2516 ถึง 2518 แต่พระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารปี 2517 นั้นยังหาหลักฐานการสร้างไม่เจอ เพราะถ้าหากมีการสร้างพระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ปี 2517 จริง ทำไมจึงไม่มีพระขุนแผนพรายกุมารพิมพ์ปีพ.ศ. 2517 ในพื้นที่บ้านค่ายหรืออำเภอต่างๆในจังหวัดระยองเลย ทั้งที่เหรียญเจริญพร เหรียญรูปไข่ผูกพัทธสีมา และเหรียญที่ปลูกเสกทุกชนิดในปี 2517 สามารถพบเห็นได้ในตลาดไผ่ล้อม ตำบลบ้านค่าย และตำบลหนองละลอก รวมทั้งตำบลอื่นๆของอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองในปัจจุบัน ส่วนพระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม จะมีให้เห็นเฉพาะพระพิมพ์ขุนแผนพรายกุมารพิมพ์ปี 2505 ถึง 2515 เท่านั้น ส่วนพระพิมพ์ขุนแผนพรายกุมารพิมพ์ปี 2517 ที่พวกเซียนพระกรุงเทพมหานคร บอกเป็นพิมพ์นิยม หรือบล็อกนิยมบล็อกแรกนั้น ไม่มีให้เห็นแม้แต่องค์เดียวในพื้นที่บ้านค่ายและอำเภออื่นของจังหวัดระยอง ช่วงปี 2517 ถึง 2518 จนกระทั่งหลวงปู่ทิมได้ล้มป่วยลงในช่วงต้นปี 2518 ก่อนจะมรณภาพในวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2518 หลังจากนั้นเราจึงจะได้เห็นพระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารที่หนังสือพระเครื่อง ระบุผ่านตัวหนังสือว่ามีการสร้างพระพิมพ์นี้ในปี 2517 แต่หาหลักฐานการสร้างไม่เจอ พระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ รู้กันแบบผิดๆมาโดยตลอด ของแท้ที่ปลุกเสกโดยผงพรายกุมารโดยหลวงปู่ทิม ระหว่างปี 2505 ถึง 2515 ถูกตีค่าว่าเก๋ปลอมทุกพิมพ์ทุกรุ่น ทั้งที่ทางวัดละหารไร่และชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมา ข้อกล่าวหาว่าเก๋ว่าปลอมมีขึ้นหลังจากที่หลวงปู่ทิมอิสริโก ได้มรณภาพไปเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2518 โดยมีคนที่รับรู้รับทราบความจริงมาโดยตลอด จากนักเล่นการพนันตัวยงคนหนึ่งของอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ที่ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งอยู่ในขบวนการปลอมพระผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมยุคแรกเริ่ม นี่คือเรื่องจริงจากคนพื้นที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง ประมาณช่วงปีพ.ศ. 2524 ถึง 2526 มีข่าวการปลอมพระผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมดังอย่างต่อเนื่อง โดยคนในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองร่วมมือกับคนนอกพื้นที่ที่เป็นเซียนพระมาจากกรุงเทพมหานคร จนมีประโยคเด็ดที่จำได้อย่างชัดเจน ไม่เคยลืมเลือนไปจากสมองเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นประโยคที่พูดในช่วงปีพ.ศ. 2524 ถึง 2526 ของนักการพนันผู้นี้ ระหว่างที่นั่งดูมวยตู้ถ่ายทอดสดจากเวทีช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ ช่วงบ่ายวันอาทิตย์ของปี 2524 ที่ค่ายมวยเลือดบ้านค่าย เขตเทศบาลตำบลบ้านค่ายจังหวัดระยอง ที่บอกและพูดคุยกับเพื่อนกลุ่มดูมวยตู้ด้วยสำเนียงเหน่อภาษาระยองว่า ต่อไปนี้นะ พระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมจะเล่นยาก เพราะของแท้ที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกสร้างทำกับมือตัวเองทำจากวัดจะถูกตีว่าเก๋เป็นของปลอมไปเสียชิบ และของที่หลวงปู่ทิมไม่ได้ทำจะถูกอุปโลกขึ้นมาเป็นของแท้ เป็นบล็อกแรกเป็นบล็อกนิยม แต่เดี๋ยวค่อยดูนะ ถ้าหลวงปู่ทิมศักดิ์สิทธิ์จริงตามคำล่ำลือ ความจริงต้องเปิดเผยขึ้นมาจนได้นะ และหลังจากนั้นประโยคที่สื่อความหมายแบบนี้ หรือใครจะพูดแบบไหนก็ตาม จะหมายความว่า พระขุนแผนผงพรายกุมารแท้ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เกจิผู้เปรียบดังเทพเจ้าของชาวภาคตะวันออก โดนตีคำว่าเก๋ว่าปลอม ส่วนพระขุนแผนผงพรายกุมารที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากการมรณภาพของหลวงปู่ทิม จะถูกชูขึ้นมาหรือเขียนเชียร์ขึ้นมาว่าเป็นของแท้ หรือพูดเกินความจริงว่า สวยที่สุดในสามโลก ตามคำพรรณนาโวหารที่โกหกหลอกลวง ไร้ซึ่งความจริงใจ ทั้งที่ความสวยงามและมีศิลปะในการสร้างพระพิมพ์ขุนแผนพรายกุมาร สู้ของเก่าที่สร้างระหว่างปี 2505 ถึง 2515 ที่ถูกตีพิมพ์ว่าเก๋ว่าปลอม แต่เป็นของแท้จากหลวงปู่ทิม ความงดงามสู้กันไม่ได้อย่างสิ้นเชิง จากวันนั้นในปีพ.ศ. 2524 ที่มีข่าวการนำลูกอมผงพรายกุมารไปบดให้ละเอียด และกดพิมพ์ใหม่ ที่ระบุว่าเป็นพิมพ์ปี 2517 นั้น ถึงวันนี้ความจริงกำลังทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว โดยมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทิมหนุนนำ เพราะเมื่อถึงเวลานี้หลายคนอาจจะมีพระที่ไม่ใช่หลวงปู่ทิมปลูกเสกหรือปลูกเสกเพียงผงพรายกุมาร แต่บอกว่าเป็นพระขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิมอยู่ที่คอตัวเองก็ได้ เพราะข้อมูลที่เชื่อถือได้เขียนโดยเซียนพระคนดังเมื่อหลายปีก่อน ระบุเรื่องการนำลูกอมไปกดพิมพ์พระขุนแผนพรายกุมารใหม่ว่า ผงใช่ พระไม่ใช่ เพราะให้หลวงปู่แก้วปลูกเสก พระพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ที่มีข่าวเห็นกุมารทองออกมาวิ่งตามรถของคนที่แขวนพระพิมพ์นี้ หรือมีกุมารทองบรรจุที่องค์พระแต่ละองค์ คือพระพิมพ์ปี 2505 ถึง 2515 แต่เป็นกุมารทองที่คอยมาดลใจให้ทำในสิ่งที่ดี ละเว้นทำชั่ว ตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่ทิม ดังนั้นเขามาดีไม่มีพิษภัยแน่นอน